นี่คือข้อความรีวิวรถแทรกเตอร์ John Deere รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นภาษาไทยตามที่คุณต้องการ รถแทรกเตอร์ John Deere รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การทำเกษตรสมัยใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ โดดเด่นด้วยโครงสร้างที่แข็งแรง สมรรถนะสูงและฟังก์ชันที่ใช้งานง่ายเหมาะทั้งสำหรับเกษตรกรรายย่อยและฟาร์มขนาดใหญ่ หัวใจสำคัญของรุ่นนี้คือเครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงที่ให้แรงบิดต่อเนื่องพร้อมประหยัดเชื้อเพลิง ทำงานได้ยาวนานโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย ระบบเกียร์ถูกพัฒนาให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล ควบคุมความเร็วได้แม่นยำ และถ่ายทอดกำลังสู่ล้อได้เต็มประสิทธิภาพ รองรับงานไถพรวนลากขนและงานเกษตรหลากหลายรูปแบบได้อย่างสบาย John Deere รุ่น สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะแผงควบคุมดิจิทัลช่วยตรวจสอบข้อมูลสำคัญ เช่นการใช้เชื้อเพลิงสถานะเครื่องยนต์และแจ้งเตือนการบำรุงรักษาแบบเรียลไทม์ รองรับระบบ จี พี เอส สำหรับการเกษตรแบบแม่นยำช่วยลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลผลิตได้อย่างชัดเจน ด้านความสะดวกสบายก็ได้รับการพัฒนา ห้องโดยสารกว้างขวางออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ลดความเมื่อยล้าระหว่างการทำงานนานๆติดตั้งเครื่องปรับอากาศเบาะนั่งปรับได้และระบบลดแรงสั่นสะเทือนทำให้การทำงานเงียบและนุ่มนวลขึ้น รถแทรกเตอร์รุ่นนี้ยังมีความหลากหลายในการใช้งาน รองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมหลายประเภท เช่นผานไถเครื่องหยอดเมล็ดหรือเครื่องพ่นสารระบบไฮดรอลิกออกแบบมาให้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสริมได้อย่างง่ายดาย จุดบำรุงรักษาถูกจัดวางให้เข้าถึงได้สะดวก ลดเวลาการซ่อมบำรุงโครงสร้างทนทานใช้วัสดุคุณภาพสูง รองรับสภาพถนนขรุขระและสภาพอากาศที่ท้าทาย ใช้งานได้ยาวนาน ด้านความปลอดภัย John Deere ได้ติดตั้งโครงป้องกันการพลิกคว่ำ ไฟส่องสว่างที่เพิ่มทัศนวิสัยตอนกลางคืน และระบบเบรกที่พัฒนาดีขึ้นเพื่อการควบคุมที่มั่นใจบนทางลาดชันหรือพื้นที่ไม่เรียบ ตัวเครื่องยังคงเน้นความประหยัดน้ำมัน ลดต้นทุนการใช้งานและเครื่องยนต์ปล่อยมลพิษต่ำตามมาตรฐานสิ่งแวดล้อม จึงเป็นตัวเลือกที่ยั่งยืนสำหรับอนาคตขององค์การทำเกษตร อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบ telematics ที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต ทำให้สามารถติดตามการทำงานของเครื่องได้จากระยะไกลและรับการแจ้งเตือนการบำรุงรักษา เหมาะกับฟาร์มขนาดใหญ่ที่ต้องดูแลเครื่องจักรหลายคัน คุณยังสามารถตั้งค่าการทำงานให้เหมาะกับพืชผลหรือสภาพพื้นที่ต่างๆได้ทำให้รถแทรกเตอร์รุ่นนี้ปรับตัวเข้ากับงานได้หลากหลาย ดีไซน์ของ John Deere สองพันยี่สิบหก ทันสมัยขึ้นแต่ยังคงเอกลักษณ์สีเขียวและเหลืองไว้ มุมมองจากตำแหน่งคนขับถูกปรับให้กว้างขึ้น เพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกในการทำงาน ระบบกันสะเทือนใหม่ช่วยลดความกระแทกเมื่อต้องวิ่งบนพื้นที่ขรุขระ ทำให้ทำงานได้อย่างราบรื่น สำหรับเกษตรกรที่ต้องการรถแทรกเตอร์ที่เชื่อถือได้ ทันสมัยและคุ้มค่ารุ่นนี้จะเป็นการลงทุนที่เพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มพืชไร่สวนผลไม้หรือฟาร์มปศุสัตว์ก็ใช้งานได้ดี ราคาของ John Deere รุ่น สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ โดยราคาจะขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือก หากคุณต้องการชมรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับเครื่องจักรการเกษตรรุ่นใหม่ๆ และอัปเดตเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในวงการเกษตร อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆ การสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสามารถนำเสนอข้อมูลที่ละเอียดและตรงไปตรงมา เพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น วิดีโอนี้นำเสนอโดย Drive Vision ช่องที่มุ่งมั่นนำเสนอข้อมูลเชิงลึก การเปรียบเทียบแบบซื่อสัตย์และรีวิวละเอียดของยานพาหนะและเครื่องจักรรุ่นใหม่ๆ ติดตามเราเพื่อไม่พลาดเทคโนโลยีและนวัตกรรมล่าสุดในวงการนี้ ต้องการให้ฉันทำคำบรรยาย YouTube ชื่อคลิปที่ดึงดูดคนไทยและ ยี่สิบ แฮชแท็กภาษาไทยสำหรับวิดีโอนี้ด้วยไหม